ขอบคุณชีวิต ไม่เคยเสียดายชีวิต อยากขอบคุณด้วยซ้ำที่ทำให้มาถึงวันนี้ ความสุขก็สอนให้รู้ว่าสุข ความทุกข์ก็สอนให้เห็นถึงความทุกข์ ท้ายที่สุดแล้ว เวลามันพัดทุกอย่างไปเรื่อยๆ บางคนก็ยังอยู่ บางคนก็หายไปตามกาลเวลา มันก็คงถึงเวลาที่เราต้องหัดเตรียมตัวบ้าง เมื่อวันใดจากจะได้ไม่เสียดายเวลาที่เกิดมา ขอบคุณมากนะ ชีวิต บางช่วงเวลาของชีวิต มันก็มีทั้งเรื่องดี เรื่องไม่ดี ปัญหาและเรื่องราวต่างๆที่เข้ามา มันก็อาจจะเป็นบททดสอบของชีวิตเรา ชีวิตเหมือนเดิมทุกวัน ก็อาจจะรู้สึกน่าเบื่อก็ได้นะ ถ้าไม่มีปัญหา ไม่มีอุปสรรค เราก็อาจจะไม่เข้มแข็ง และยังไม่โตขึ้นจากเดิมสักที เก็บเอาทุกเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น เก็บเอามันมาเป็นบทเรียนของชีวิตนะ ทุกปัญหาเชื่อเถอะว่ามันมีทางออกเสมอ อาจต้องใช้เวลา ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ ใจเย็นๆ และมีสตินะ เดี๋ยวก็หาทางออกเจอเอง เรื่องแย่ๆที่เราพบเจอ มักจะฝากประสบการณ์ที่มีค่าไว้ให้เราเสมอ และเรื่องดีๆก็เช่นกัน บางครั้งการมองคนที่การกระทำ มันก็ซึ้งกว่าการมองคนที่คำพูด ถ้าเราเข้าใจคนก็อยู่กับคนอย่างเป็นสุข ถ้าเราเข้าใจทุกข์ก็อยู่กับทุกข์อย่างเป็นสุข เราอยู่กับสิ่งไหนก็ต้องเข้าใจสิ่งนั้น เราทุกคนต่างมีความคิดและมุมมองที่ต่างกัน สิ่งที่เราชอบ คนอื่นอาจไม่ชอบ สิ่งที่เราว่าใช่ คนอื่นอาจว่าไม่ใช่ เราบังคับหรือห้ามคนอื่นไม่ให้คิดหรือทำในสิ่งที่เราไม่ชอบไม่ได้ แต่เราห้ามตัวเราเองไม่ไปใส่ใจสิ่งที่เขาทำได้